ครับ ค่าวของกิ๋นคนเมืองนะครับ ก็มาได้สองบทแล้วนะครับ วันนี้เราจะขึ้นบทที่ 3 นะครับ ฉันทลักษณ์บทที่ 3 ก็เหมือนกับบทที่ 2 นี่แหละนะครับ ต่อไปนี้นะครับ มันก็จะเหมือนบทที่ 2 นี่นะครับ ก็คือ บาทสลัดลงนะครับ บาทก้อมนะครับ มาบาทสลัดขึ้นนะครับ มันก็จะเป๋นอี้หมดนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่าจะลงบทสุดท้ายกับบทจบมีอยู่สองบาทนะครับ มันจะเหมือนอี้ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นบางบทตี้เปิ้นแต่งแบบฉันทลักษณ์รวมบาทนะครับ รวมบาท ก็ได้สี่ห้าบทก็จะลองแต่งหื้อดูนะครับ ก็คือเปิ้นจะเอาสองบาทนี่มารวมกั๋นนะครับ ก็คือบาทสลัดขึ้นสลัดลงเนี่ยนะครับ มารวมกั๋นเป๋นบาทเดียวนะครับ ทีนี้เฮามาต่อเลยนะครับ ทีนี้นะ แก๋งฮังเลนะครับ แก๋งฮังเล ว้าเหว่ขำกิ้ง แม่ย่าแม่ญิงหลีกเว้นนะครับ ทีนี้ก็แก๋งอะหยังนะว่าต่อไปนะครับ แก๋งเห็ด เห็ดลม เอาเสียงสามัญนะครับ เสียงจัตวาหรือสามัญนะครับ เห็ด เห็ดนี่ เห็ด ถ้าจะอี้มันเห็ดได้นะครับ เห็ด เห็ด เห็ดก็ใส่ไม้ซัดเหีย หื้อมันเป๋นเห็ดนะครับ เห็ดลม เห็ดลม แก๋งเห็ดลม เสียงตรีนะครับ เว้นนะครับ ทีนี้มันจะต้องเสียงตรีนะครับ ล้อจากเว้นเนี่ยนะครับ สัมผัสเว้นเนี่ยครับ เว้นนะครับ ลงงม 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 กีบ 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 กีบเก๊นนะครับ กีบ กีบ เก๊นนะ เก๊น ใจ๊ตั๋วกะนะครับ กีบเก๊นนะครับ อ๋อ แป๋งอ่องกะล่อง แป๋งอ่องกะล่องข้าวนึ่ง กีบ กีบเก๊นนะครับ กีบบ่ปอเก๊นตวยนะครับ ทีนี้มาต้องลงเสียงโทพิเศษแล้วนะครับ อันนี้คือบาทสลัดลงนะครับ บาทสลัดลง เพราะฉะนั้นก็ วรรคตี้ 3 นี่จะต้องลงเสียงโทพิเศษนะครับ บ่สัมผัสกับท้ายวรรคตี้ 2 นี่ก็ได้นะ ต๋ามแบบเบ้าโบราณนะครับ ต๋ามแบบเบ้าค่าวหงส์หิน ค่าวสี่บทนะครับ เอี้ยง มันเป๋นกำอู้ต่อเนื่องนะครับ อ๋อ เอี่ยงนี่มันสระเอีย มันมาเขียนบ่ใจ้เหมือนไทยนะครับ มา เอี่ยงนะครับ เอี้ยงแก๋ง แก๋งผักเสี้ยว สักเสี้ยว เสี้ยว เสี้ยวหรือเสี้ยวดีครับ แก๋งผัก ผักเสี้ยว ผักเสี้ยวนะครับ เสี้ยว ผักเสี้ยวนะครับ เฮาบ่ดิ้นแล้วครับ เอาเสี้ยวเนี่ย ผักเสี้ยว เสี้ยวเสียงโทพิเศษนะครับ มา เนี่ยดูนะ เห็นไหม เสี้ยวกับเกล็ดนี่มันคนละเรื่องนะ บ่สัมผัสกั๋นนะครับ แต่ต้องเน้นนะครับ โบราณเปิ้นจะเน้นเสียงโทพิเศษตี้นี่นะครับ ทีนี้แหละครับ ในค่าวหงส์หินสองตั๋วเนี่ยนะครับ ในค่าวหงส์หิน ค่าวสี่บทนะครับ ค่าวสี่บทว่าจะมีเสียงจัตวานะ ตั๋วรองสุดท้ายเนี่ยนะครับ เสียงจัตวาสามัญนะครับ ค่าวหงส์หินเปิ้นจะเพิ่มเสียงตรีพิเศษขึ้นมา เสียงตรีสั้นมาตั๋วนะครับ ลงท้ายด้วยสามัญนะครับ ทีนี้เฮาจะต้อง ก็ถ้าเฮาจะจ๊อยแบบป๊าวก๋วยใบ แบบวิงวอน อย่างหมู่นี้มันก็เรียบๆ ไปนี่มันก็ควรจะมีเต้าอี้นะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นถ้าเป๋นเสียงเอกหรือเสียงอื่นๆ นี่เข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องเป๋นจ๊อยแบบกงเฮียบงเลยนะครับ มันถึงจะดัดเสียงไปมาได้นะครับ เอี้ยงแก๋งผักเสี้ยว ฝ้ายฟ่อน ฝ้ายฟ่อน เสียงสามัญ สามัญนะ ฝ้ายฟ่อนนะ ก็ฟ่อน ถ้าจะฟ่อนหากระดูกก็มีเนาะ มันมีแก๋งผักเสี้ยวนี่ก็อย่างมากก็ใส่งุ้นเส้นนะก็ ป๋าแห้งก็นะครับ อ้าว ทีนี้เอามาปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่ก็คือก๋านยืมเอาภาษาไทยนะครับ มาปรับเทียบ เพื่อเป๋นอักษรล้านนา ไม้แก๋นะครับ สระแอมาแตน ตั๋วกะนี่ก็เอากอไก่มาแตนนี่นะครับ ตั๋วงะนี่ก็เอางองูปรับเทียบมาแตนนี่นะครับ แก๋งนะครับ แก๋ง เห็ดนะครับ เห็ด เห็ด เห็ดตั๋วนี้มีไม้ซัดก็คือ ไม้ซัดก็คือเลข 8 เนี่ยนะครับ ก็คือ เห็ดนะครับ ตั๋วดะ ดอเด็กนะครับ ลมนะครับ ตั๋วละนะครับ หันก่อ ตั๋วมะนะครับ ลม ลมนะฮะ ลม ลง ลงงม ลงงมนะครับ กีบเก๊นนะครับ กีบนะครับ ตั๋วกะนะครับ ใจ๊ตั๋วคอควายนะครับ มาปรับเทียบเป๋นนะครับ กีบเก๊นนะครับ เก๊น หันก่อ กีบเก๊นนะครับ กีบเก๊นนะฮะ เอี่ยง เอี่ยง เอี่ยงแก๋ง ผัก ผักเสี้ยวนะครับ ผักเสี้ยวนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ เสี้ยว ฟายฟอน ฟายฟอน ทีนี้ล่ะ ลองมาเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 แล้วครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 นั้นนะครับ คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามกำอู้ภาษาล้านนาตังบนปู๊นนะครับ นี่คือหลักก๋านนะครับ แต่ก๋านเขียนนั้นมันก็มีข้อจ๋ำกัดอยู่หลายประก๋านนะครับ เพราะว่าระบบก๋านมาเสียงมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ เฮาก็ว่ากั๋นไปเป๋นอย่างเป๋นอย่างนะครับ แก๋งนะครับ แก๋ง เนี่ยมันสะกดเขียนอย่างอี้มันแกงนะครับ หันก่อนะฮะ ภาษาไทยนะ อ่านแบบภาษาไทย อันนี้แก๋งนะครับ แบบตี้ 2 เนี่ย เพราะว่ามันเป๋นตั๋วกะนะครับ อันนี้เป๋นตั๋วกอไก่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาอ่านแบบไทยนะครับ เมื่อเขียนแบบไทยอ่านแบบไทย ใส่ไม้จัตวา แก๋งนะครับ แก๋ง แก๋งเห็ดนะครับ ถ้าเขียนธรรมดาแบบนี้ มันก็เห็ดนะครับ เห็ดเสียงเอกนะครับ เพราะนั้นเฮาเอาหื้อต๋ามเสียงมันเห็ดนะครับ เห็ด เห็ดก็ใส่ไม้จัตวาแล้วครับ เห็ดนะครับ เห็ด เห็ดลม ลมเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ ลง งม เหมือนกั๋นนะ กีบเก๊นนะครับ กีบนะครับ ได้ยินเสียงกีบแล้วนะครับ อันนี้แบบสองนี่เปิ้นก็อ่านกีบนะครับ เพราะว่ามันเป๋นตั๋วกะนะครับ อ่านแบบล้านนานะครับ แบบภาษาล้านนานะครับ กีบแล้วครับ อันนี้มันกีบอะครับ กีบ ไม้โท เสียงโทครับ กีบ ใส่ไม้โทเข้าไปนะครับ กีบ กีบเก๊นนะครับ เก๊นนะครับ เก๊น ก็ใจ๊ตั๋วกอไก่นะครับ เก๊นนะครับ เสียงตรีนะครับ ก็ใจ๊ไม้ตรีแหละครับ เก๊นนะครับ กีบเก๊นนะครับ เอี่ยง เอี้ยง อ๋อ นี่มันเป๋นแก้วไว้นะ โทษที โทษที เอี้ยงแก๋งนะครับ เอี้ยงแก๋ง เอี้ยงแก๋ง เอา พิมพ์ต๋าบ่ค่อยดีนะ ขอโทษที แก๋ง ผักนะครับ ผัก ผักเสี้ยว ผักเสี้ยวตั๋วเนี้ยเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ ตังบนเนี่ยนะครับ ตั๋วสะนะครับ เป๋นอักษรสูงนะครับ โดนไม้ขอจ๊างไปเสี้ยวนะครับ ออกเสียงโทพิเศษนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่ยืมตั๋วสอเสือมาเป๋นตั๋วสะนะครับ ตั๋วนี้คือตั๋วสะนะครับ โดนไม้โทหรือไม้ขอจ๊างเข้าไปเนี่ย เสี้ยว ตั๋วบนบนบนนะครับ ไอ้แบบภาษาปริวรรตนี่ แบบตี้สามนี่ อันนี้คือสอเสือนะครับ คือเอาภาษาไทยมาสะกดเขียนบ่ฮู้บ่หันนะ ตังบนปู๊นนะครับ เขียนไปเลยนะครับ ต๋ามหลักภาษาไทย อ่านแบบภาษาไทยก็เสี้ยวนะครับ เสี้ยว คนไทยเปิ้นก็อ่านเสี้ยวนะครับ ผักเสี้ยว <laughs> ได้เต้าอั้นนะครับ ได้เต้าอั้นนะ อาจจะไปเปิบนะครับ ไปเปิบเสี้ยวตั๋วบนปู๊นบ่ได้นะครับ บ่ได้ เมื่อเขียนแบบไทยแล้วต้องอ่านแบบไทยนะครับ บ่ใจ้แบบเมืองนะครับ เพราะว่าเฮาเน้นหื้อคนทั่วไปได้อ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีตางเขียน เพราะว่าเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ ในภาษาไทยนะครับ ดังนั้นเฮาจะต้องดัดแปลงกั๋นแล้วนะครับ ในส่วนตั๋วของผมนี่นะ เอาจุดประดับไว้นะครับ ใส่จุดประดับไว้อี้นะครับ หื้อฮู้ว่า อ๋อ กำตี้มีจุดประดับไว้แล้วมีไม้โทนี่นะครับ หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ เสี้ยวนะครับ หันก่อ ได้ไหมฮะ ก๋านปริวรรตแบบตี้สามนี่นะครับ อันไหนตี้มันเป๋นข้อจ๋ำกัดตี้ว่าภาษาไทยเปิ้นเขียนบ่ได้ เฮาก็มาดัดแป๋งเอาตรงนั้นนะครับ บ่ต้องไปดัดแป๋งตี้อื่นครับ บ่ต้องไปดัดแป๋งตี้อื่น ตี้เปิ้น อย่างเงี้ย กีบเก๊นเนี่ย เปิ้นเขียนได้นะครับ อย่างเงี้ย กีบ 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 กีบนะครับ กีบเปิ้นเขียนได้นะครับ เพราะว่ากอไก่นี่มันผันได้กู้เสียงนะครับ เป๋นอักษรก๋างผันได้กู้เสียงนะครับ ใส่ไม้โทไม้ตรีไปก็ต๋ามนั้นนะครับ อันไหนเป๋นเสียงโทพิเศษ เฮาก็ใส่จุดเนี่ยได้นะครับ มันเขียนได้หมดนะครับ แล้วเฮาจะเขียนได้ทุกเสียงนะครับ ในภาษาล้านนานี่นะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ฝ้ายฟ้อน อันนี้ฝ้ายฟ้อน อันนี้เสียงสามัญบ่มีปัญหานะครับ ฝ้ายฟ้อน ได้แล้วนะครับ บาท เอาไปต่อดูนะครับ บทตี้ 3 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มขึ้นบทที่ 3 มันก็เหมือน เหมือนฉันทลักษณ์ เห็นไหมฮะ ฝ่ายฟ้อนฉันทลักษณ์ตัวนี้แหละครับ ของกิ๋นคนเมือง เครื่องครัวพรั่งพร้อม ยายแขวดแวดอ้อม ยอมใจ๋ไขว้เขว เริ่มจากน้ำพริกหนุ่มลืออีเก๋ เปิดถุงเตเอาเข้านึ่งจิ้ม แป๋งออกคาล็อก กีบซวก ดุ้มดิ้ม แคบหมูจวนจิม กุบกุบ ไส้อั่วแอม แกมหน่อไม้ซุป แก๋งบะค้อนก้อมลำดี คั่วถั่วเน่าเมอะ ต้มเป๊อะหัวปี๋ คั่วแคมากมี สูสีจิ๊นปิ้ง แก๋งฮังเล ว้าเหว่ขำกิ้ง แม่ย่าแม่ญิง หลีกเว้น แก๋งเห็ดลม ลงงมกีบเก๊น เอี้ยงแก๋งผักเสี้ยว ฝ่ายฟ้อน วันพรุ่งนี้เราจะมาต่อแถมบาทนึ่งนะครับ บาทนึ่งก็คือบาทค่าวก้อมนะ ตรงนี้เห็นไหม มันก็ล้อมาจากบทที่ 2 นะครับ